อ่าโอเค
ตรงตามที่นัดหมาย ห้ามผิดบทนะคะซ้อมแบบไหนต้องแบบนั้นเลยกับเด็กเนี่ย อ่ะแนะนำตัวค่ะ
แนะนำตัวลูก
เสียงเหน่อน่าฟัง เช้าวันนี้หนอ แห้วจีนมาดพอ หล่อเลี้ยงกายา พืชสนคุ้มค่า ทั่วลายโยธิน ขุมทรัพย์ในดิน คือถิ่นวังยาง
อ่า
ถิ่นวังยางถิ่นวังยาง
วันนี้จะมาแสดงอะไรคะ เดี๋ยวอันนี้ไม่นอกบทนะลูกเราเตรียมกันมาแล้ววันนี้แสดงอะไรคะ
แสดงอะไรลูก
จะมาเต้นค่ะ
จะมาเต้นค่ะอ๋ออาจจะแบบก็บอกแล้วทำไมต้องถาม
มาเต้น
อ่าพร้อมไหมคะ
แล้วหนูเต้นอย่างเดียวหรือเปล่าหนูใช้ไมค์ด้วยไหมลูก ไม่ใช้อ่ะโอเค
ไม่ใช่ ใช้ไหมคะพี่เลี้ยงเห็นบอกไม่ใช้นะคะอ่าพร้อมไหมคะถ้าพร้อมแล้วปรบมือค่ะ
อ่ะไม่ใช้นะครับ อ๋อต้องมาออกสตาร์ทจากทางนี้นะครับ
ก็รู้ตัวเองฉันไม่ธรรมดา อยากอยู่บนฟ้าท่ามกลางแสงดวงดาว ถ้าได้ไปยืนกับดาวพรางพราวที่ตรงนั้นจะสุขในหัวใจแค่ไหน ถึงแม้ปลายทางมันอยู่ไกลแสนไกล อยากยืนแค่ไหนทางที่ฉันเดินมา ใช้ฝันเป็นแรงผลักดันโชคชะตาให้เคลื่อนไหวต้องไปให้ถึงในสักวัน แม้จะต้องเหนื่อยเพียงไหนต้องทุ่มเทแค่ไหนเพื่ออยู่กลางแสงไฟนี่แหละที่ใจฉันต้องการได้มาอยู่ตรงนี้บนเวทีตรงนี้คงไม่ยอมแพ้ใคร This is the stage of my life. I'm going to show gonna be queen of the night. ให้ทุกคนมามองส่องประกายเจอแสงอยู่บนฟ้าอยากกับเพื่อนที่มีหมู่ดาวมากมาย I will shine นี่คือเวทีชีวิต Dancing on the floor, gonna be queen of the night. ให้ทุกคนได้รู้เพียงหนึ่งเดียวในคืนนี้ได้ประสานจะประกาศท้าทายเมื่อใครมองมา เพราะจงรู้ว่าคือฉันเอง Stage of my life. I'm going to show, gonna be queen of the night. ให้ทุกคนมามองเพียงหนึ่งเดียวในคืนนี้ได้ประสานจะประกาศท้าทายเมื่อใครมองมา เพราะจงรู้
อ่าเรียบร้อยแล้วนะครับ ลิปซิงค์พร้อมเต้นประกอบกับน้องตังค์ทอนนะครับ
อ่าไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรยังไงก็สวยลูกอ่ะ
อ้าวชุดชุดชุดมันติดทางไหนคะ
อ่าอ่าแป๊บหนึ่งอ่ะอาค่ะน้องตังค์ทอนขอคะแนนจากคณะกรรมการแล้วก็ขอดอกไม้จากใครคะพี่ป้านะอาวันนี้มีกองเชียร์ไหมลูก
โอเค
มีกองเชียร์มาไหม แบตเหมือนจะหมดนะคะลักษณะเหมือนแบตใกล้จะหมดค่ะแบตคนค่ะ
อ๋ออ่ะ พร้อมนะครับลูก โอเคโอเค ชุดพร้อมพร้อมแล้วค่ะลูกอ๋ออันนี้ต้องขึ้นอีกนิดนึงไม่ได้
เขาเขากังวลนะคะยังไม่สวยนะคะยังขอคะแนนไม่ได้
อ่าถ้าไม่ได้องศาแล้วเดี๋ยวคะแนนไม่ดีใช่ไหมอ่าโอเค
โอเคโอเคยังคะอ่าโอเคค่ะ
ช่วยน้องตังค์ทอนด้วยนะคะ น้องตังค์ทอนฝึกมานานแล้ว นะอาเพื่อนๆที่มาดูหนู ช่วยเอาดอกไม้มาใส่ตะกร้าให้หนูหน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ
โอ้
อ่า
เป็นไงล่ะ
อันนี้
ปกติจะบอกว่าซ้อมมาน้อยวันนี้บอกเลยหนูซ้อมมานานแล้วนะคะอ่าไปค่ะเสียงปรบมือไล่หลังให้ทีค่ะ
ซ้อมมานานแล้ว ครับก็ผ่านไปนะครับสำหรับน้องตังค์ทอนผู้เข้า